สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเอาวันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้มาพบกับผมเป็นพระเครื่องนะครับที่เชื่อได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเลยในพุทธกาลเลยก็ว่าได้นะครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะทราบประวัติกันดีนะครับ ก็คือเป็นพระเครื่องที่ฉลอง 25 พุทธศตวรรษนะครับหรือกึ่งพุทธกาลนั่นเองนะครับ ในงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษหรือพุทธชยันตี 2,500 ปีนะครับเป็นเทศกาลงานสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่จัดขึ้นในปี 2500 เนื่องในโอกาสครบรอบ 2,500 ปี แห่งการปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกว่างานฉลองกึ่งพุทธกาลนั่นเองนะครับ งานฉลอง 25 พุทธศตวรรษนี้ประเทศไทยได้มีการจัดเตรียมงานล่วงหน้า มา 5 ปีนะครับอันนี้ประวัติที่ผมอ่านมาในอินเทอร์เน็ตนะครับเตรียมงานตั้งแต่ปี 2495 นะครับเพื่อจะสร้างอนุสรณ์สถานพุทธมณฑลและการจัดสร้างพระเครื่องและมีงานเฉลิมฉลองพร้อมกันทั้งศรีลังกาอินเดียพม่าเนปาลและประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาทั่วโลกนะครับ ผมเชื่อว่าประวัติน่าจะทราบกันดีนะครับพระรุ่นนี้มีการสร้างนะครับ ที่ยิ่งใหญ่และมีถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ยก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็น องค์เทน้ำเลิกด้วยนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์ทั้ง108รูปทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับตามประวัติเนี่ยมีพระต่างประเทศต่างนิกายก็มาอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยกันนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะทราบประวัติกันดีนะครับพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลเขาว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้เป็นกรอบเดิมเป็นกรอบสังกะสีเดิมนะครับผมแกะออกนะครับเนื่องจากมันก็เลื่อนตามกาลเวลาเนาะถ้านับมาปีนี้ก็66ปีแล้วนะครับพระรุ่นนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทราบกันดีนะพี่ๆน่าจะเก่งกว่าผม <laughs> นะครับเอาเรามาดูพระกันเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินก็ เป็นเนื้อดินที่สวยนะครับก็นี่นะครับเป็นเนื้อดิน นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ก็เป็นเนื้อดินนี้ครับ นะครับเป็นพระที่ใส่กรอบพลาสติกเนาะก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับโอ้ยมีรอยปูไต่ด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นวัดระฆังนี่โอ้ราคาน่าดูนะครับรอยปูไต่ นี่นะครับ ถ้าดูเนี่ยก็คือจะดูถ้าผมดูนะผมจะดูตรงผ้าจีวรของท่านนะครับจะมี2ชั้นตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่ๆเห็นไหมครับจีวรจะเห็นเป็น2ชั้นนะครับตำหนินะครับที่ผมดูนะครับพี่ๆนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆที่ผมดูเนาะนะครับตำหนิส่วนใต้ฐานบางคนเขาก็ว่าเนื้อดินจะต้องมีจุดนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยพระแท้บางองค์ก็มีจุดบ้างบางองค์ก็ไม่มีจุดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเช่าบูชานะครับเนาะแล้วก็ตรงหูข้างซ้ายของพระเนี่ยจะมีเส้นเฉียงนะครับ มีเส้นเฉียงตรงนี้นะครับ เราจะเห็น เส้นข้างหูนะครับ ก็เราจะเห็นเส้นนะครับ จะมีทุกองค์นะครับ ตรงเส้นข้างหูตรงองค์พระนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ตรงเส้นข้างๆหูตรงนี้นะครับ จะมีแทบทุกองค์เลยนะครับ ที่ผมดูนะครับพระแท้ต้องมีนะครับ เราจะเห็นเส้นชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ครับพี่ๆเป็นพระที่สวยนะครับ วันนี้ก็นำมาเปิดแบ่งปันเช่าบูชากันนะครับพี่ๆถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินเนาะ จำนวนการสร้างก็มากนะครับ นี่ครับ ของเก๊เนื้อดินเนี่ยตำหนิตรงนี้ยังทำไม่ได้นะครับ ก็คือตรงเส้นตรงนี้ครับ เส้นสองหยักตรงปลายจีวรขององค์พระเนี่ยยังทำไม่ได้นะครับนี่ครับ จะดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายเนาะ เป็นพระดูง่ายนะครับเนี่ยเราจะเห็นเส้นข้างหูข้างซ้ายนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับ ที่ผมนำมา ให้ชมกันนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อโลหะพิมพ์สังฆาติจุดนะครับ ผมจะพาดูนะครับพี่ๆดูเส้นรัศมีดูความพลิ้วไหวนะครับดูเนื้อนะครับ ดูครับดูกระแสพระนะครับ พี่ๆดูนะครับ ใบหน้าพระนี่ยังสวยงามนะครับ ยังเต็มอยู่เลยนะครับ ก็ถ้าสวยๆเนี่ยก็จะหายากนะครับ ถ้าหน้าแบบจมูกไม่สึกหน้าไม่บิ่นอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูสังฆาตินะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สังฆาติจุดนะครับ พระยังสมบูรณ์นะครับพี่ๆพระยังสมบูรณ์นะครับ คือผมได้มาผิวกระจกเลยนะครับ ผมก็นำไปเลี่ยมกันน้ำไว้เลยนะครับ กันมือสัมผัสนะครับ เพราะว่า ได้มาถึงแม้จะไม่ใช่พิมพ์นิยมมีเข็ม แต่ว่าก็เป็นพระที่หน้าพระสวยนะครับ เป็นพระที่หน้าพระสวยก็เลยไปเลี่ยมกันน้ำไว้นะ <laughs> กันมือสัมผัสนะครับนี่ครับดูยันนะครับ ดูลักษณะยันนะครับเราจะเห็นรอยกดกระแทกเข้าไปในตัวยันนะครับ จะเป็นตำหนิได้อย่างดีเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับในยันตัวอู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะเห็นเส้นรอยหยักๆในตัว ยันนะครับนี่จะใช้เป็นดูตำหนิได้นะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้จะชัดเลยครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สวยงามนะครับพี่ๆเห็นไหมครับ หน้าพระก็ยังสวยสมบูรณ์นะครับ ดูครับ มือก็สั่นนะ <laughs> เอาละครับพี่ๆถ้าชอบ2องค์นี้ก็ทักกันเข้ามานะครับผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินส่วนองค์นี้เป็นเนื้อสังฆาเป็นพิมพ์สังฆาฏิจุดนะครับพี่ๆเป็นพระพุทธ25ศตวรรษฉลองครบรอบกึ่งพุทธกาลเนาะนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านก็น่าจะมีคนที่ชอบแล้วก็สะสมอยู่นะครับโดยเฉพาะสะสมพระแท้แล้วก็พระสวยที่ถือว่าราคาก็ยังไม่แพงมากครับเราพูดกันตรงๆเลยก็คือราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้เจอกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับช่องของผมก็ 3,700 ท่านแล้วนะครับโอ้ดีใจมากนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆหากใครอยากบูชาเนื้อดินเดี๋ยวผมแถมกรอบเก่าให้นะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ <laughs> ใช้ดูได้นะครับใช้ดูของโบราณของเก่าได้นะครับ โอเคนะครับพี่ๆวันนี้พบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ